อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องแจ้ร้อยเมตรนะครับผมนี่วันนี้เราเปลี่ยน ซิลคอหน้านะครับซิลคอหน้าคือซิลราวลิ้นนะ นี่อยู่ข้างหน้านี่ซิลราวลิ้น หรืออีกอย่างก็ซิล เฟือง timing นะครับ นี่มาเปลี่ยนง่ายๆเนี่ย นี่ผมใช้ระบบกุญแจ กุญแจแล้วสายพานลอดนะครับแล้วก็เอาคีมล็อกหนีบข้างบนเพื่องัดไว้ เดี๋ยวเราใช้เบอร์ กุญแจเบอร์สิบเก้านะครับนี่ เนี่ยขันขันตัวนี้ขันกลับกันนะขืนไว้ครับเอาขืนไว้ เพราะว่าผมก็ทำง่ายๆอย่างนี้ครับไม่ได้ไป ทำอุปกรณ์อะไรมากมายก็ใช้สายพาน timing เนี่ยครับ เนี่ยบีบแล้วก็บีบล็อกไว้ไม่ให้มันรูดนะ เพื่อนๆจะมีวิธีอื่นก็เอาเอาทำเลยครับ นี่ผมก็เป็นแนวทางนะ นี่เห็นมันน้ำมันมันซึมไงผมเปลี่ยนสายพาน timing แล้วผมนี่เอาออกรอเห็นไหม ออกละ ขืนไว้ เรียบร้อย เอายังเอายังจับดีๆจับดีๆจับดีๆคุณแจ้จับดีๆ เอออ่าออกแล้วครับออกแล้วทีนี้ออกแล้วเพื่อนออกแล้ว นี่ ฮะ ซินซินคอหน้านะครับ ซินคอหน้าราวลิ้น นี่ของรถตู้นะนี่ของรถตู้ตู้คอมพิวเตอร์ ปีสองพันสิบสอง เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าไม่บอกว่าทำรถอะไร อ่าก็อธิบายบอกก่อนว่าทำรถตู้นะนี่ของรถตู้นี่ ก่อนจะนั่นก็ต้องถอดสายพานทำมุงทำมิ่งออกให้หมดนะครับผม ถึงจะถอดตัวนี้ได้ เพราะตัวนี้มันตัวเป็นเฟืองของ timing อยู่แล้ว ตัวเนี้ยตัวบนไง นี่เราก็ทำง่ายๆนี่ครับเพื่อนๆ เอาสายพานสอดแต่ว่ากุญแจแหวนเนี่ย ตัวใหญ่หน่อยนะเพราะว่าสายพานมันจะได้สอดได้ นี่แล้วก็ทำแบบนี้นี่ เดี๋ยวแล้วใส่แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง นี่ เห็นไหม ทีนี้แล้วก็ เอาน็อตออกก่อนมีน็อตตัวเดียวนั่นเพื่อน นี่ น็อตตัวเดียวเอง คลายออกปุ๊บทีนี้เราก็หาอะไรงัดๆข้างๆหน่อยให้มันขยับขยับหน่อย ไม่ไม่ไม่ได้แน่นมากเพื่อนๆออกง่ายๆเลยก็แก๊กก็แก๊ก เพราะมันอยู่มันอยู่ที่มันมีกิฟมีมีปิ้น มีสลักอะ ลองอยู่แล้วดึงก็ระวังนะครับ ริมริมเขาเรียกริมนะริมจะหลุดหาย ริมเล็กๆมันจะเป็นครึ่งวงกลมอยู่น่ะเห็นไหมนั่นนั่นน่ะ เล็กๆมันจะตกร่องไปพอดี มันจะไม่เลื่อนไปไหนเวลาใส่ก็ง่ายหน่อย มันอยู่ในนั้นนะพอเราใส่ตรงร่องมันนะมัน ไม่เหมือนริมตรงๆนะอันนี้เป็นริมโค้งโค้ง ตกร่องของมันง่ายๆ อ่านี่เอาเบอร์สิบเอาออกอีกนะเพื่อนๆต้องเอาหน้าพลาสติกนี้ออกก่อนอีกชั้นหนึ่ง น็อตสี่ห้าตัว ตรงนี้ ออกให้หมด ออกให้หมดก็ เหตุการณ์ดึงออกมา นี่ ออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ ประมาณนี้ แต่นี่ผมเช็ดแล้ว อันนี้ตอนใส่แล้วนะ พอดีภาพมันอาจจะกลับสลับกันหน่อย ลงคลิปอาจจะสลับกันหน่อย เสียงเสียงก็ปิดหมดแล้ว พอพอดีเสียงรอบข้างมันดังมาก ผมก็เลยปิดเสียง ก็ใส่มาพูดมาบอกเพื่อนๆเอา นี่ใส่ไขควงหรือใส่อะไรเล็กๆนะ ค่อยๆงัดดีๆนะ นี่งัดออกมา แรกๆใช้มันจะงัดยากหน่อยนะ ใช้เล็กๆ ไขควงเล็กๆ ออกมาแล้ว นี่เป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ นี่ ของแท้ ผมซื้อมาร้อยกว่าบาท อันนี้ร้อยห้าสิบ อ่าร้อยห้าสิบ ช่างบอกร้อยห้าสิบ ไอ้ร้าน นี่ใส่ไปตัวใหม่ใส่ไป กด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  ใจดีเอาก้าวตัวเก่านะเพื่อนนะ ตัวเก่ามาตอก ตัวเก่ามาอัดอีกทีนึง เนี่ย ตัวเก่ามาอัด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  นี่ก็มือกดกดไปก่อน เข้าง่าย นี่เรียบร้อย เสมอไหม เสมอละ อ่ะประกอบพลาสติกเหมือนเดิมประกอบเข้านะเพื่อน นี่ ประกอบให้เรียบร้อย ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ นานๆก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงไม่ไม่ได้ลงคลิปเท่าไหร่นานแล้วนะเนี่ยคลิป ไม่ได้ลงนานแล้ว นี่ ก็วางริมให้เรียบร้อยแล้วใส่ให้ตรง ไม่มีอะไรเลยใส่ให้ตรงปุ๊บ เอาน็อตล็อก เป็นอันว่าจบ ใส่เข้าไปกุญแจใส่เข้าไปใส่ให้ตรงนะครับ เพื่อนๆก็ใส่ให้ตรง เพราะว่าตอนนี้จะถอด timing อยู่แล้วสายแล้วไอ้สายสาย timing อยู่แล้วไง mark แล้วก็ให้ใส่ตรง mark มันนะ mark ก็มีสีมีอะไรเรียบร้อยก็เคาะหน่อย อัดเข้าไป นะครับ นี่ใส่น็อตเข้าไป เดี๋ยวก็สายพานชุดเดิมนะครับมาใส่แต่ก็เราก็สลับข้าง ขืนขืนไว้อ่าสลับข้างขืนไว้ ขืนไว้ขืนไว้เห็นไหม งัดงัดไว้ขืนไว้แค่นี้ก็อยู่แล้วเพื่อนๆอ่า งั้นก็เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะนี่แหละ แค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ปูนปูน